ค่ะไปต่อกันที่เรื่องการเมืองนะคะไปดูท่าทีของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหลังจากมีการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งหัวหน้ารัฐบาลยืนยันนะคะว่าการที่พรรคร่วมรัฐบาลโหวตแตกต่างในการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นไม่ส่งผลกระทบกับการร่วมรัฐบาลนะคะขณะที่ฝ่ายค้านบอกว่าเป็นการเล่นละครหลอกประชาชนค่ะ สำหรับผลการลงมติที่ทำให้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญตกไปนั้นส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์โหวตเห็นชอบพรรคพลังประชารัฐสสส่วนใหญ่นั่งอยู่ในห้องประชุมแต่ไม่ร่วมลงมติส่วนพรรคภูมิใจไทย walk out นะคะก็เลยมีคำถามว่ามีการหักหลังกันหรือไม่พรรคประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยจะทบทวนการร่วมรัฐบาลหรือไม่เราไปฟังเสียงของหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทั้งสามพรรคกันค่ะ
ไม่เหมือนกับที่คุยทั้งวัน
ไม่มีไม่มีหักหลังกันนะไม่มีหรอก
แล้วการที่เขา walk out ใน
ก็ เออผมจะไม่รู้ได้ไงเรา
ยติ ไม่ฮะ
คุณก็ไปถามเขาสิ
จะถามว่าการ walk
ก็ไปถามคุณไปถามเขาเอง
เพราะว่าหลายคนก็มองว่าแบบนี้มันจะเป็นรอยร้าวนำไปสู่การถอนตัวไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีหรอกไม่มีหรอก
กังวลว่าจะถอนตัวไหมครับประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย
ท่านคะในฐานะ
ผมจะไปรู้ได้ไงคุณไปถามเขาดูสิ
เอ่อเรื่องการร่วมรัฐบาลหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตอบคนเดียวไม่ได้ แต่ว่าตราบใดที่เรายังทำหน้าที่ในรัฐบาลเนี่ยเราก็จะต้องทำหน้าที่ในการผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ต่อไปให้สำเร็จให้จงได้นะครับ
ไม่มีอะไรความสัมพันธ์ก็ดี อันนี้มันเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่เรื่องอื่นที่มันดูแล้วไม่ค่อยเป็นประชาธิปไตยเท่าไหร่ เรื่องสว เรื่องอะไรพวกนี้สองร้อยห้าสิบคนอะไรเงี้ยอันนี้ถามตรงๆถ้าผมผมก็ไม่เห็นด้วย ใช่ไหมแต่ผมก็ทนเอาก็อย่างมากก็ห้าปีบทเฉพาะกาลจบก็หมดใช่ไหมมันไม่ใช่เป็นปัญหาไดโนเสาร์มันก็ไปเองไม่มีใครไปทำลายก็ได้ไม่รู้ไปไปแล้วนั้นนายก
เป็นช่วงท้ายๆที่คุณอนุทินพูดถึงเรื่องไดโนเสาร์ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อเหมือนกันนะคะว่าที่พูดถึงไดโนเสาร์เนี่ยใครคุณอนุทินบอกไม่รู้นะคะแล้วก็พูดกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเขามีประชุมกับนายกแล้วก็เดินไปตึกไทยคู่ฟ้านะคะขณะที่พรรคร่วมฝ่ายค้านได้ประชุมและแถลงท่าทีหลังร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญถูกคว่ำโดยบอกว่ารัฐบาลและสวเล่นเกมการเมืองเพื่อรักษาอำนาจตัวเองยืนยันว่าฝ่ายค้านจะเดินหน้าผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปโดยจะเสนอยติทันทีที่เปิดสมัยประชุมหน้านะคะและวันนี้สสฝ่ายค้านส่วนหนึ่งก็นัดกันแต่งชุดดำค่ะโดยบอกว่าเพื่อไว้อาลัยให้กับเด็กชายร่างรัฐธรรมนูญที่ถูกรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลและสวทำแท้งตีตกไปเมื่อคืนนี้ค่ะ